นัดเคลียร์ก่อน
ศูนย์ศูนย์
น่าลงแรกเนี่ย
หนึ่งศูนย์
ทุกเม็ดเลย โอ้ยเดี๋ยวต้องอ่ะ
หนึ่งเท่า สองศูนย์ สองศูนย์
สวย โอ้ยรอเลยว่ะ แจ็คลูกลูกเตะมา
หนึ่งสอง
โอ้ นานแล้ว นานแล้ว คิดนานแล้วเหรอ
สามสอง
ไม่แข่งกันวะ ไม่แข่งกันวะ
สามเท่า
โอ้ยตามไม่ได้
สี่สาม สี่เท่า
ร้อนอย่าไปอย่าร้อนป่ะ ถือไป ไปเรื่อยๆอย่าซีเรียส การที่หยอกไปพี่พี่ก็รอแล้ววะ
ห้าสี่
จับกล้องแม่ โอ้จับจับกล้อง
ความยัดสูบอีกเหรอพี่
หกสี่
ไปไปไป
โอ้ยนึกว่าจะเบา
หมุนมาเลยซื้อ
ถ้าจับจังหวะได้มันเลย
เจ็ดสี่
เดินไปก่อน
แปดสี่
ที่บ่ได้เกี่ยงกัน
เอาเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เนี่ย
เฮ้ยเฮีย
ไม่ได้เพราะมึงนะเนี่ยไอ้แจ็ค
เฮียว่าข้ามไม่เห็น
เออไอ้เหี้ยแล้วประเด็นแม่งข้ามไม่ได้อ้อมด้วยนะ
จะข้ามไหมนึกว่าจะบอกข้ามลูกมันนะ
เออ
เก้าสี่
เฮ้ย โทษนะไอ้เหี้ยไวไปว่ะ
เอาเลยเลยเมื่อกี้
อืมขอโทษขอโทษ
แค่แล้วจะท้อง
ห้าเก้า
ไกลหน่อยไกลหน่อย
ได้ไงหยอดเอาไป
แจ็ค นัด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 
โอ้โห
ไหนเดี๋ยว
ก็จะเอาเอาดิอ่ะ
ไอ้เหี้ยประเด็นแม่งมันเหมือนจะข้ามเลย
ศูนย์ห้า
โอ้
โอ้โหแบบดิจิตอล
หกศูนย์
โดนความคิดเดี๋ยวมันก็อู้ย
เอ้ยทางนี้ก็ได้นะ
นี่ก็ได้ไม่ก็ได้เบิร์ดเนี่ย
โอ้โหไหล
ดีแล้ว
นิ้วตาม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
เอ้า มึงบอกวิ่งมานี่มึงไปรออยู่ฝั่งนู้นกูก็ตั้งไม่ยากเลย
เดี๋ยวเกิน ฟังเลย
หนึ่งหก
เจอซันซิโร่อยู่เดียว
นิ้วลงมา เฮ้ยไป
ซ้าย
เฮ้ยมาแล้วเว้ยเรียบร้อย คิดแล้ว
ไม่จะดูมันจะทำเหี้ยอะไร
เจ็ดหนึ่ง
หมาเท่ว่ะ ไหลสัตว์เลย อุ้ย
ว่า
เคลียร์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 ออริโอโยโย่โอ้ย
โอ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ยไม่ยศโอ้
เฮ้ยไปกดอ่ะงานบิสเนส บอกบอก
ติดหัว
เฮ้ย
ติดผมซิ่วเลย
ติดดูวะ
ติดติด
โอ้ใช่ลูกกัน
สองเจ็ด
มันพูดเมื่อกี้เนี่ยบ้านจะบอกพูดอยู่ มันพูดเลยดิ
โอ้ที่ตัวแล้วเมื่อกี้
อืม ติดดอกลมเนี่ย
แปดสอง
ติดหัวก็มันพูดแล้วนะ
ติดเลยแหละ
แต่ติดแค่นั้นติดผมนะ เตะหยอด
เข้ามาสั่งเข้ามารับลูกหยอด
ไอ้แห่นิวร้องมัน
เดี๋ยวมารับลูกหยอดคนนึง
สามแปด
นิว
โอ้โห บอกวิ่งเลย
สี่แปด
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้ว
ราคาเท่ดี
ไอ้ให้กับบมีอะไรทำหรือวะเนี่ย
อืม
โอ้โหเหยียบเลยว่าตายเลยครับ โอ้โห
โดนปลายตีนไม่รู้ดี
เก้าสี่
คิ้ว ชอบไปทั้งนั้นผม เออแจ็คมันเตะไปใช่ป่ะแจ็ค
เออ
ลูกแรกเลย
ลูกไหน
ลูกแรก เฮ้ย ก็ไม่เนื้อของจริง
โทษพี่บอย
โทษโทษ
ห่างเลยตีกูก็เสียไฟด้วย
ศูนย์สี่
ไปทางนู้นเลยวะ
ว่าไปข้างหลังว่า
บอยตั้ง
ไปไป แจ็ค เฮ้ยเปล่าเปล่า
เปล่า
เปล่าไหม